Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมานำเสนออีกเมนูนะคะ ที่ทำง่ายมากๆเลยคือชิฟฟ่อนเค้กกล้วยน้ำว้าฟังไม่ผิดนะคะ เนื่องจากช่วงนี้บ้านนุกน้ำกล้วยน้ำว้าเยอะนะคะ ซึ่งทีนี้นะคะนุกจะเอามาอบกับเตาอบในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นนึ่งนะคะกับถาดนะคะ รอบนี้เราอบกับเตาอบก่อนค่ะ วิธีการไม่ยากนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนนุกขึ้นไว้ข้างล่างนี้ทั้งหมดค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ยุบตัวเนาะแล้วก็ทำง่ายค่ะ ทีนี้นะคะ เราต้องล่นนะคะ ส่วนผสมสามอย่างนะคะ ก็คือ ผงฟู แป้งเค้กและเบกกิ้งโซดาค่ะล่อนนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ เราพักไว้นะคะ ทีนี้เรามาถึงในส่วนของการแบ่งไข่กันแล้วค่ะ เราจะต้องแยกไข่ขาวและไข่แดง เพราะเป็นชิฟฟ่อนนะคะ ชิฟฟ่อนกับ sponge และ butter cake จะไม่เหมือนกันตรงนี้นะคะ ชิฟฟ่อนจะแยกไข่ขาวกับไข่แดง ส่วนเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาแบบเนื้อหนักๆมาฝาก แต่โดยส่วนตัวที่บ้านจะชอบกินเนื้อเบาๆนิ่มๆ ซึ่งถูกปากคนไทยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มแยกเค้กกันค่ะ ซึ่งเราต้องใช้ไข่ที่ลักษณะไข่ที่ดีนะคะ ต้องเป็นไข่ที่สดๆใหม่ๆเลยค่ะ เราแยกกันค่ะ เราจะแยกกันเรื่อยๆนะคะ วิธีการนี้จะแยกชัวร์ที่สุดเนาะในความคิดนุกนะคะ แต่เพื่อนๆควรล้างมือให้สะอาดก่อนนะจ๊ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แยกค่ะ ทำการแยก ปึ๊บค่ะ กล้วยเยอะนะคะ ทั้งๆที่ช่วงนี้ลดความอ้วนไม่ค่อยทำเค้กสังเกตได้นะคะ แต่ว่าลดความอ้วน แต่ว่าเนื่องจากกล้วยมัน มันสีดำแล้ว คราวหน้านุกจะมีเคล็ดลับการเก็บกล้วยไว้ได้นานนะคะ สำหรับคนที่ทานไม่หมดนะ จากนั้นนะคะ ให้เราใช้ตะกร้อมือนะคะ โดยที่เราจะต้องคนส่วนผสมนะคะ รวมถึงน้ำมันนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือก่อนนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็น้ำตาลค่ะ และน้ำมันนะคะ ชิฟฟ่อนเป็นเค้กที่ทำง่ายที่สุดนะในความคิดนุกนะคะ คนให้เข้ากันไปทางเดียวกันนะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ กล้วยเนี่ยเราจะบดใส่ถุงนะ เพราะมันจะบดง่ายนะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดค่ะ เห็นไหมคะ ใครจะใส่กลิ่นวานิลาตอนนี้ก็ได้นะคะ เอลกินวานิลาไหม เอลกินวานิลาไหม แต่ส่วนตัวนะคะ กลิ่นวานิลาไม่ใส่เพราะว่ามันหอมกล้วยอยู่แล้วนะ ยิ่งกล้วยสุกๆเนี่ยมันจะหอมมากนะคะ แล้วใส่แป้งค่ะ คนไปทางเดียวกันทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาตีไข่ขาวกันค่ะ โดยที่เราจะตีไข่ขาวกับ อ่า เขาเรียกอะไรนะ โดยที่เราตีไข่ขาวนะคะ โดยใช้ใส่น้ำตาลก็เอ๊ะ โดยที่เราจะตีไข่ขาวกับน้ำตาลนะคะ ในกรณีที่กล้วยเพื่อนๆงอมเยอะนะคะ ให้ลดปริมาณน้ำตาลลงนะคะ ไม่งั้นมันจะหวาน หวานโดดเลยแหละ ไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะขึ้นสัดส่วนไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะตีนะคะ ในส่วนของ เอาให้หมด ใส่ส่วนของน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ทยอยใส่นะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เอาไข่ขาวผสมกับไข่แดงค่ะ ให้ไปทางเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมถาดกันนะคะ แล้วก็ไปเคาะกันค่ะ ให้ไปทางเดียวกันให้หมดเลยนะ ให้จนกลายเป็นสีเดียวกันนะคะ เนี่ย ไข่ขาวยังเป็นอย่างนี้ไม่ใช้ไม่ได้นะคะ คือไข่ขาวจะต้อง เป็นสีนวลๆแล้วนะ ไข่สองอย่าง แบ่งสักสามรอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมถาดแล้วก็เคาะกันนะคะ เดี๋ยวนุกขอทำให้หมดก่อนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมถาดแล้วก็เคาะกัน เดี๋ยวเราจะเทกันนะคะ เทแล้วอย่าลืมเคาะนะคะ แล้วก็โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์นะคะ ก็เป็นชิฟฟ่อนเค้กกล้วยน้ำว้าทำง่ายๆนะคะ สไตล์ Easy Home นะคะ กระดาษรองจะยับมากนะ เพราะว่าอันใหม่ยังไม่ได้ไปซื้อนะ เดี๋ยวเราจะเคาะแล้วก็โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะ ค่ะ เราเคาะแล้วนะคะ ไล่อากาศทั้งหมดแล้วนะคะ เคาะไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะ มันเป็นเงาแล้วเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อบเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะคะ ไฟบนไฟล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศาค่ะ ค่ะ ทีนี้เราจะเห็นใช่ไหม หน้ามันจะนุ่มมากนะคะ ฟินเวอร์นะคะ เดี๋ยวนุกก็จะจัดเอาออกนะคะ มันนุ่มมากๆอ่ะ นุกบอกเลยนะ เห็นไหมคะ สูตรนี้จะนุ่มมากๆ เห็นไหม สีจะสวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะ ทั้งหนาทั้งสวยเลยนะคะ เห็นไหม นุ่ม นุ่มแบบนุ่ม เดี๋ยวเราจะตัดกันค่ะ หอมกลิ่นอัลมอนด์ขึ้นมาเลยนะคะ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดมีกล้วยน้ำว้าเยอะนะคะ ก็แนะนำเมนูนี้เลยนะคะ ดีกว่าเราทิ้งกล้วยน้ำว้านะคะ เพราะว่าถ้าดำเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยทานกันแล้ว นะคะ เราก็มาแปรรูปกันนะจ๊ะ หรือใครที่จะทำขายนะ บอกเลยสูตรนี้ฟินนะคะ ซึ่งคราวหลังนะคะนุกจะมาสอนวิธีม้วนนะคะ เป็นเค้กเป็นโลนะ กับกล้วยน้ำว้านี่แหละค่ะ เป็นการแปรรูปนะคะ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันค่ะ หน้ามันจะฉ่ำเนยมากๆเลยนะคะ เห็นถึง texture นะคะ ว่าสูงขนาดนี้นะคะ